ทั้งบ้าน
ปลาอะไรอ่ะ
ก็สารพัดปลาครับ
เออเออดีดีดีโอ้ย
มีทุกอย่างปลากระเบนปลา
โอ้ยนี่นกนางนวลไอ้นี่นกนางนวลใช่ไหมเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
โน่นนี่นั่น
เออ
มันจะใหญ่กว่านกนางนวลบ้านเรา เท่าหนึ่ง
โอ
นกนางนวล้บ้าน
ดูเขาบินหาปลา นี่ฮะนกนางนวลนกนางนวล
เหมือนเขามาโชว์ด้วยนะเวลาจับโทรศัพท์ให้เขาโชว์
อ๋ออยากเข้ากล้องอยากเข้ากล้อง
เขารู้ แล้วก็
นี่ฮะ
รู้
นกนางนวลครับ นึกเขาโฉบดูเขาโฉบเลยครับเขาโฉบหาปลาอะไรอย่าง โอ้นี่ฮะคุณผู้ชมโชคดีมากๆเลยเห็นนกนางนวลพร้อมๆกับพีพัทยา <laughs> อันนี้คือเรียกอะไรนะ แมงดาแมงดาทะเล ใช่ไหมต้อม แมงดาทะเลนะครับแมงดาทะเลนี่แมงดาไข่เลยนะครับนี่เวลาจับนะครับต้องจับอย่างนี้นะครับชึบอย่างนี้เลยใช่ไหมต้อม อย่างนี้จะให้มันโดนนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมหักออกให้
โอ้เอาดิหักหักอ๋อหักเลยไม่งั้น
เดี๋ยวมันทิ่มเอา
อ๋อจะให้มันทิ่ม แค่นั้นเองก็หมดพิษละ
เนี่ยหมดแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
<laughs> แค่นี้เองนะครับนี่ครับแมงดาทะเลที่เราชอบกินกันนะครับเนี่ยแมงดาแมงดา
ยำไข่แมงดาแพงแพงไม่ได้ถูกเลยนะ
ไอ้นี่คือไข่เยอะเลยใช่ไหมอย่างงี้
ใช่ครับ10 ตัว
ตัวเดียวนี่ได้ยำไข่แมงดาแน่นอนนะครับนี่นะฮะ <laughs> หนึ่งตัวก็ได้หนึ่งกับข้าวแล้ว
ไข่เขาก็จะอยู่ตรงนั้น
<laughs> ใช่ตามขอบ
อยู่เต็มหมดเลยเนี่ย
อ๋อเนี่ยฮะ
การดูที่แมงไข่มันจะมีไข่เราก็เจาะเข้าไปดู
อ๋อเจาะเข้าไปดู
แล้วก็บีบ ถ้าบีบออกมาก็เป็นอย่างเงี้ย
ไข่ใช่ใช่นะเออนั่นนะ
เนี่ยไข่เขาจะอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อนั่นไข่เลยนะเออโอ้นั่นไข่
เนี่ยไข่เขาเลย เนี่ยไข่เขาเลยเนี่ย
อืม
บีบมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออน่ะไข่นั่นน่ะโอ้ย
เนี่ยไข่เขา
นั่น มื้อเช้ามื้อเช้าวันนี้ต้องบอกว่าในมื้อเช้ามื้อเช้า
<laughs> พอดีเลยแฟนซื้อมะม่วงมาพอดีเลย
โอเค
ยำ
นั่นแหละ
ไปกับข้าวพอดีเลย
ได้กับข้าวพอดีมื้อเช้า เอายกอวนขึ้น นะฮะ วันนี้ต้องไปเปลี่ยนเครื่องทรงแล้วครับผมสงสัยจะต้องไปออกเรือกระต้อมแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยฮะ นี่คือชีวิตชาวประมงนะครับ เดี๋ยวจะพาเกาะติดวิธีการวางอวน
สนุกดีเหมือนกันนะครับอยู่ในทะเล
ใช่
ตั้งแต่ผมแรก
วางอวนนานไหมเวลาวางอวนนานไหม
ไม่นานนะครับไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
โอเคไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเสร็จใช่ไหมจัดไป
แต่มันจะช้าตรงนี้เราขี้วัวนี่แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ไม่ต้องเปียกน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวรอติดตาม ผมจะลงทะเลไปกับต้อมนะไปวางอวนนะฮะ วันนี้ต้องนัดแน่นอนเลยฮะเอาให้จบเลยนะครับให้จบกระบวน
เดี๋ยววันนี้ผมต้องไปทำ บุญวันเกิดแฟนก่อน
เออดีดี
นี่ผมก็มีภารกิจที่ต้องไปเหมือนกัน
ดี ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
วันหลังก็แล้วกัน
เออได้ได้ได้โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมครับเออนี่โอ้นี่
ครับ
ไปแล้วนะปึ๊บโอ้ย นี่แหละครับเรือเล็กออกจากฝั่งนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันตอนที่ออกเรือ
ถ้าลูกเพจสนใจตกหมึกก็มาได้ครับ
โอเค
ตกปูตกปลาได้ ไม่คิดค่าแรง
ไม่คิดค่าแรงไป
เติมน้ำมันให้พอ
โอเคจัดได้เลยต้อม ถูกคนถูกที่แล้วถูกเวลาแล้วนะตอนนี้
ถ้าใครมาเที่ยวพัทยา ติดต่อมาหาผมก็ได้
ได้ได้ต้อมจัดให้
ว่าผมไม่คิดค่าแรงถ้าจะตกปลาเตรียมเบ็ดเตรียมเหยื่อมา
โอเค นั่นแหละจัดไป
สอบถามได้ ไม่คิดค่าแรงผม คนหากินเหมือนกัน วันไหนไม่มานะมาไหนวันไหนผมก็ตกปลาเหมือนกัน
เออนั่นแหละนั่นแหละโอเค